สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปนะครับอีเวนท์ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดอีเวนต์หนึ่งนะครับใน WWE นั่นก็คือ Royal Rumble นั่นเองนะครับซึ่งเพิ่งจะจบไปวันนี้ด้วย นะครับผม Royal Rumble เนี่ยคือเส้นทางเริ่มต้นสู่ WrestleMania ผู้ชนะใน Royal Rumble เนี่ยก็จะได้ไปเป็นคู่เอกใน WrestleMania ซึ่งเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุด ในปีนี้นะครับเอาล่ะนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยว่าผลในคู่ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากแมตช์ Kick Off เลยนะครับ Kick Off ก็คือคู่ที่ยังไม่เข้ารายการนะครับคือปล้ำก่อนรายการเปิดนั่นเอง เป็นการชิงแชมป์ครับ Raw Tag Team Champion ไนอาแจ็คไซยาเบสเลอร์ครับเจอกับชาร์ลอตแฟร์กับอาสกะ นะครับผมในตอนที่สู้กันอยู่เนี่ยทางอาสกะแล้วก็ชาร์ลอตแฟร์เนี่ยมีทีท่าว่าจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าระหว่างที่กำลังต่อสู้กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยริกแฟร์ดันเปิดตัวออกมาครับแล้วก็เลซี่อีแวนเข้ามาป่วนแมตช์อีกคนครับ ในจังหวะที่ชาร์ลอตแฟร์เนี่ยใส่ figure four นะครับแล้วก็กำลังจะทำสะพานโค้งเป็น figure eight นะครับ เลซี่อีแวนเนี่ยก็ชกขวาตรงเข้ามาที่หน้าครับจนชาร์ลอตหลับไปเลยนะครับไนอาแจ็คก็เดินเข้ามาใส่ leg drop อีกทีหนึ่งนะครับก็กดนับ3ชนะไป นะครับกลายเป็นว่าแชมป์ Raw Tag Team เนี่ยเปลี่ยนมือแล้วนะครับเป็นไนอาแจ็คแล้วก็ไซยาเบสเลอร์ได้เป็นแชมป์ Raw Tag Team นะครับผม หลังจากนั้นครับรายการก็เปิดอย่างเป็นทางการนะครับคู่แรกของ Royal Rumble ก็คือโกเบิร์กกับดรูแมคอินไตร์นะครับ ผมขออนุญาตพูดว่าดรูแมคอินไตร์แล้วกันนะครับเพราะว่าชินปากมากกว่าขออนุญาตทุกคนนะครับในแมตช์นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ WWE Champion นะครับมาถึงเนี่ยดรูเอาหัวโขกโกเบิร์กก่อนเลยครับก่อนที่ระฆังจะดังอีกนะครับคือในจังหวะที่ยื่นเข็มขัดให้กับกรรมการเนี่ยและกรรมการกำลังจะเอาเข็มขัดไปเก็บเนี่ยดรูชิงเอาหัวโขกก่อนเลยครับ โขกโกเบิร์กแล้วก็ spear ใส่โกเบิร์กครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยลงมาข้างล่าง นะครับในจังหวะที่ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยดิวก็โดนโกเบิร์ก spear คืนครับอัดเข้ากับที่กั้นคนดูจนพังเรียกว่าเป็นที่กั้นจอ LED แล้วกันนะครับพอทั้งคู่ขึ้นเวทีเนี่ยกรรมการก็สั่นระฆังนะครับดูใส่ Claymore ได้ก่อนครับแต่ว่าพอจะใส่ครั้งที่2เนี่ยโกเบิร์กหลบได้ นะครับโกเบิร์ก spear ใส่ดูเนี่ย2ทีนะครับแล้วก็กดแต่ยังนับ2ครับดูยังทนได้นะครับผมโกเบิร์กจับใส่ Jackhammer ครับดูก็ยังทนได้อีกโกเบิร์กเหวอแดกไปแล้วฮะกำลังจะวิ่งมา spear ใส่นะครับแต่ว่าพลาดแล้วก็โดน Claymore สุดท้ายโกเบิร์กก็แพ้ไป นะครับผมก็ดรูแมคอินไตร์นะครับยังคง รักษา WWE Champion เอาไว้ได้นะครับผมนี่ก็คือคู่แรกของ Royal Rumble นะครับ คู่แรกก็เป็นการชิงแชมป์ที่ใหญ่ที่สุดใน Raw แล้วเชียว คู่ที่ 2 ครับซาชาแบงค์เจอกับคาเมล่านะครับมาถึงเนี่ยซาชาแบงค์เกือบใส่ crossface ได้นะครับ แต่ว่าคาเมล่าเนี่ยหนีลงไปข้างล่างซะก่อน นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มาสู้กันบนเวทีครับ เรจินอลคอยอยู่ข้างเวทีดึงความสนใจให้ซาชาเนี่ย สู้ค่อนข้างลำบากนะครับคาเมล่าเนี่ยก็จะได้เปรียบในช่วงแรก ซาชาแบงค์พลิกเกมกลับมาครับด้วย double knee จากเชือกเส้น 2 และจับคาเมล่าเนี่ยมาฟาดกับ turnbuckle พร้อมใส่ Te Amigo ครับ จากนั้นเนี่ยเรจินอลโดนไล่กลับไปหลังเวทีครับเพราะดันไปรับซาชาแบงค์ที่ตกมาจากเวที คือคาเมล่าเนี่ย เหวี่ยงซาชาแบงค์ออกมานะครับแต่เจ้าเรจินอลยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ก็เลยกลายเป็นอุ้มซาชาแบงค์ซะอย่างนั้นนะครับกรรมการก็เลยไล่กลับไปนะฮะหลังจากที่กรรมการไล่เรจินอลกลับไปแล้วเนี่ยคาเมล่าก็ไปกังวลและโวยวายกับกรรมการครับจนโดนซาชาแบงค์เนี่ยแทงเข่าใส่หน้าแล้วก็จับกดเกือบชนะเลยทีเดียวนะครับในจังหวะสุดท้ายซาชาแบงค์ขึ้นเชือกครับหวังว่าจะปิดฉาก แต่ว่าเจอคาเมล่า superkick ใส่หน้าไป 2 ทีครับเกมพลิกกลับมาเนี่ยคาเมล่าจับกด แต่ว่าซาชาแบงค์ยังยกไหล่ในจังหวะสุดท้ายครับนับได้แค่ 2 จังหวะที่คาเมล่าจะลากซาชาแบงค์มากลางเวทีเพื่อปิดฉากนะครับซาชาแบงค์พลิกตัวกลับมาเป็น crossface ครับทำให้คาเมล่าตบพื้นยอมแพ้ไปซาชาแบงค์ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับผมคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับมีเรจินอลเข้ามาเป็นแบบ ผู้ชายที่ กำลังลังเลหลงคารมนะครับก็ยังคงอยู่กับคาเมล่าแหละนะครับแต่ว่าโดนซาชาแบงค์โปรยเสน่ห์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ทำให้ไขว้เขวไปพอสมควรนะครับก็เลยไม่ได้ทำร้ายซาชาแบงค์นะครับแต่ว่าอุ้มไว้ด้วยความอบอ้อมอารีก็ทำให้โดนไล่แล้วก็เป็นผลให้คาเมล่าแพ้ในที่สุด ตัดภาพมาหลังฉากครับบิ๊กอีกับซาเวียวูดนะครับยืนคุยกันอยู่ว่าจะจัดการ Liberation ยังไงดีนะครับเขาจะจัดการ Liberation ด้วย Wrestling God Wrestling God นะครับเขาก็ตะโกนกันอยู่หลังเวทีนะฮะเซมิเซียนก็เข้ามาครับบอกว่าพวกนายเนี่ยจะออกมาใน Royal Rumble คนที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ฉันจะจัดการนายอยู่ดีนะครับโคฟี่มาข้างหลังตะโกนว่าบูม นะฮะเซมิเซียนตกใจครับแล้วก็เดินหนีไปนะฮะโคฟี่ได้กลับมาออกทีวีครั้งนะครับโคฟี่บอกว่าถึงแม้ฉันจะยังขึ้นปล้ำไม่ได้เนี่ยเพราะว่ากรามฉันยังไม่หายดี แต่ฉันจะเป็นกำลังให้พวกนายเอง ฉันจะคอยเป็น backup ให้ ตามกฎแล้วของพวกเราเนี่ย ถ้าใครสักคนชนะ Royal Rumble เนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเราชนะ Royal Rumble ด้วยกันโว้ย นะครับนี่ก็คือโคฟี่มาปรากฏตัวในหลังฉากเฉยๆนะครับช่วงที่ ซาเวียวูดแล้วก็บิ๊กอีออกไปสู้เนี่ยโคฟี่ไม่ได้ออกไปด้วยนะครับโคฟี่ก็ยังอยู่หลังฉากแต่ว่า ออกมาเป็นครบ New Day 3 คนเท่านั้นเองนะครับผมตัดภาพกลับมาหน้าเวทีครับแบดบันนี่ครับกับบุ๊กเกอร์ทีออกมาแรปเพลงกันบุ๊กเกอร์ทีเนี่ยออกมายืนเฉยๆนะครับแล้วก็ให้อีกคนนึงเนี่ยแรปยาวเลยครับให้แบดบันนี่แรปยาวๆเป็นภาษาอะไรผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ บุ๊กเกอร์ทีคือเหมือนเป็นเครื่องประดับเหมือนเป็นมาสคอตยืนของเพลงเฉยๆครับไม่มีอะไร แล้วก็คู่ที่ 3 ครับเป็น Royal Rumble หญิงนะครับตามกฎกติกาเนี่ยทุก 90 วินะครับคนต่อไปจะขึ้นมาขาใครแตะพื้น 2 ข้างจากการข้ามเชือกเส้นบนเนี่ยจะถือว่าแพ้ นะครับผม ระหว่างปล้ำเนี่ยในตอนที่คนที่ 21 เปิดตัวนะครับอาร์ทูสเนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วบอกว่าอ้าวนี่ฉันมาผิด Royal Rumble เหรอนะครับอาร์ทูสนึกว่าเนี่ยเป็น Royal Rumble ของผู้ชายขึ้นมาอ้าวมีแต่ผู้หญิงซะงั้นนะครับแต่ว่าในขณะที่อาร์ทูสกำลังจะกลับนะครับนักมวยปล้ำก็ออกมาล่าแชมป์ 24/7 จากอาร์ทูสนะครับอาร์ทูสก็เลยมุดเข้าไปในเวทีครับ เมื่ออยู่บนเวทีแล้วเนี่ยอลิเซียฟ็อกเนี่ยก็รวบกดอาร์ทูสครับจนได้แชมป์ 24/7 ไปนะแต่หลังจากที่อลิเซียฟ็อกตกจากเวทีแล้วเนี่ยอาร์ทูสก็มากดคืนครับเอาเข็มขัดกลับไป ในคู่นี้นะครับผู้ที่ชนะ Royal Rumble ก็คือเบียก้าบิเลียนะครับเจ้าตัวเนี่ยอยู่มานานมากนะครับอยู่มาตั้งแต่คนที่ 3 เลยทีเดียวก็โยนคนออกไปเนี่ยประมาณ 3 4 5 คนเลยครับ ซึ่ง ตอนสุดท้ายเนี่ยเหลือลิปลี่กับเบียก้า2คนนะครับ เบียก้าก็ clothesline ลิปลี่ร่วงลงไปจากเวทีนะครับผมตัดภาพมาหลังเวทีครับมิดและมอริสันมาเคาะประตูของแบดบันนี่ซึ่งเพิ่งจะแรปไปเมื่อกี้นะครับเดอะมิซบอกว่าเราชอบการแรปของนายมากเลย แล้วมันจะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นการ collab ระหว่างนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลอย่างเดอะมิซแล้วก็นักมวยปล้ำที่มากประสบการณ์อย่างจอห์นมอริสัน มันจะเป็นการร่วมมือกันอย่างสุดยอดที่สุด และแบดบันนี่นะครับก็บอกว่าไม่ต้องการ collab กับใครทั้งนั้นเขายังโอเคอยู่นะครับ เดอะมิซก็เลยโมโหครับเลือดขึ้นหน้าแล้วก็บอกว่านายไม่ต้องการอย่างนั้นเหรอนายต้องการทำงานกับใครกับบุ๊กเกอร์ทีอย่างนั้นเหรอไอ้ยักษ์ที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนแข็งเป็นหินอย่างนั้นนะพูดก็ไม่รู้เรื่องร้องเพลงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดีนะครับระหว่างที่เดอะมิซกำลังบ่นกำลังแบบว่านินทาบุ๊กเกอร์ทีนะครับบุ๊กเกอร์ทีก็มายืนข้างหลังครับ พอเดอะมิซหันไปเห็นปุ๊บเดอะมิซก็เงียบปากเลยครับแล้วก็แบบว่า ให้บุ๊กเกอร์ทีเดินผ่านเข้าห้องแต่งตัวไป นะครับจอห์นมอริสันกับเดอะมิซก็เลยเดินหนีออกมานะครับผมคู่ที่ 4 ครับเป็นการชิงแชมป์ Universal Championship นะครับโรมันเรนกับเควินโอเว่นในแมตช์ของ Last Man Standing นะครับผม เริ่มแมตช์มาเนี่ยโรมันเรนชิงใส่ Superman Punch ไปก่อนเลยครับ คือมาถึงก็ กะปิดฉากกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในจังหวะต่อมาเนี่ยเควินโอเว่นก็ใส่ pop-up powerbomb เหมือนกัน นะครับทั้งคู่ก็เลย นุ่มน่วมไปนิดหน่อยครับแล้วก็มาอัดกันข้างล่างเวทีนะครับ โรมันเรน spear ใส่ KO นะครับใส่เข้าไปเต็มที่เลยเควินโอเว่นก็นอนกองอยู่นับถึง 7 เลยนะครับ แล้วก็ลากกันไปอัดในจอ LED ครับซึ่งเป็นจอของผู้ชมนะครับชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ปีนกันไปเรื่อยเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เควินโอเว่นโดนโรมันเรนโยนลงมาครับจากชั้นที่ 3 นะครับนับจนถึง 9 เควินโอเว่นเนี่ยก็ยังคงโซซัสโซเซนะครับหนีไปที่สนามซ้อมด้านหลัง โรมันเรนนะครับก็เห็นเควินโอเว่นเดินโซซัสโซเซอยู่ก็เลยขับรถกอล์ฟมาชนครับ เควินโอเว่นเนี่ยทะลุกระจกเข้ามาเลยนะครับคือเวลารถชนเนี่ยครับเควินโอเว่นจะรถกอล์ฟมันไม่ได้สูงมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาชนเนี่ยเควินโอเว่นจะพุ่งเข้ามาหารถเหมือนกันนะครับก็เลยทะลุกระจกเข้ามาออกไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะก็นับ 9 ครับคือโดนรถชนก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ซัดกันไปซัดกันมาครับจนสุดท้ายเควินโอเว่นขึ้นไปขี่รถเครนนะครับเป็นรถยกของเนี่ยและเควินโอเว่นก็ปีนขึ้นไปครับ กระโดดลงมา senton ใส่โรมันเรนที่นอนอยู่บนโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับโรมันเรนก็นอนนับ 9 ขึ้นมานะครับพอขาสั่นๆนับ 9 ปั๊บยืนปุ๊บกรรมการหยุดนับ ก็ล้มลงไปใหม่นะครับทุลักทุเลน่าดูเลยแล้วทั้งคู่ก็ลากกันมาหน้าเวทีอีกรอบนึงครับทีนี้เนี่ยโรมันเรนตั้งหลักได้นะครับ spear ใส่เควินโอเว่นทะลุจอ LED ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับหลุดมาทั้งยวงเลยนะฮะโรมันเรนเนี่ยหลังจากที่ได้เปรียบนะครับก็จะเอากุญแจมือเนี่ยมาใส่ให้กับเควินโอเว่น แต่เควินโอเว่นเนี่ยกลับแย่งมาได้ครับแล้วก็ จับล็อกโรมันเรนไว้กับเสาซึ่งเป็นแบบมุมที่ต่ำมากครับ โรมันเรนไม่สามารถยืนได้นะครับโรมันเรนเนี่ยโดนกรรมการนับถึง9กำลังจะแพ้แล้วนะครับโรมันเรนก็เลยจับกรรมการครับโยน เหวี่ยงกรรมการเนี่ยไปฟาดกับเสานะครับกรรมการก็หลับไปครับพอเฮแมนวิ่งมาช่วยไขกุญแจมือออกนะครับหลังจากที่หลุดมาเนี่ยโรมันเรนใส่กิโยตินจนเควินโอเว่นหลับไปนะครับกรรมการก็นับ 10 เป็นผลให้โรมันเรนเนี่ยป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับคู่เอกนะครับเป็น Royal Rumble ชาย นะครับผมซึ่ง อันนี้เนี่ย4คนสุดท้ายนะครับก็จะมี เซธ โรลลินนะครับมีเอดมีแรนดี้ออตันแล้วก็มีบอลสโตแมน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบนเวทีนะครับแรนดี้ออตันเนี่ยออกมาเป็นคนที่2นะครับเอดออกมาเป็นคนที่1แรนดี้ออตันเนี่ยจากที่สู้กับเอดตั้งแต่คู่แรกนะครับเจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หายไปหลังฉากนะครับหมอแพทย์ทีมแพทย์เนี่ยลากแรนดี้ออตันไปหลังฉากเลยนะครับทำให้บนเวทีเนี่ยเหลือบอลสโตแมนครับเหลือเซธโรลิน เหลือคริสเตียนเหลือเอด นะครับทีนี้เนี่ย จังหวะที่นัวกันครับ เอดกับคริสเตียนเนี่ยพยายามโยนบอลสโตแมนออกไปนะครับกำลังพยายามยกอยู่เซธโรลลินครับมาเสยขาของคริสเตียนทำให้บอลสโตแมนแล้วก็คริสเตียนเนี่ยตกเวทีไปนะครับซึ่งบนเวทีเนี่ยก็เหลือแค่เซธโรลลินแล้วก็เอดนะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับเอดก็เหวี่ยงเซธโรลลินออกไปนะครับพอเซธโรลลินตกเวทีแล้วเนี่ยแรนดี้ออร์ตันก็ขึ้นมา RKO ใส่เอดครับ ในจังหวะที่จับหัวเอดกำลังจะเหวี่ยงเอดพลิกมาโยนแรนดี้ออร์ตันตกลงไปแทนนะครับทำให้เอดเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะใน Royal Rumble ปีนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania ซึ่งเอดเนี่ยอยู่บนเวทีนานมากนะครับเพราะว่าเอดเปิดตัวเป็นคนแรก แล้วก็อยู่มาตลอดเลยนะครับคิดว่าเอดน่าจะอยู่บนเวทีมาร่วมชั่วโมงได้นะครับเพราะว่า รีเดลนะครับเพราะว่ารีเดลเนี่ยที่ออกมาในระดับที่16นะครับตอนออกเนี่ยผู้ประกาศประกาศว่ารีเดลอยู่บนเวทีมาประมาณ30นาทีนะครับออกคนที่16อยู่มา30นาทีเอดออกมาคนแรก ผมคิดว่าก็น่าจะ1ชั่วโมงนะครับคิดว่าน่าจะ1ชั่วโมง ก็แมตช์จะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าพอมันเป็น pay per view แล้วเนี่ยมันเป็นศึกของการตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องราวของเนื้อเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ใดๆมากนักนะครับวันนี้ก็เป็นการสรุป Royal Rumble คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้รายละเอียดว่ามีใครบ้างนะครับมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง นักมวยปล้ำฝั่งหญิง Royal Rumble มีใครมาเซอร์ไพรส์กี่คนนะครับฝั่งชายมีใครมาเซอร์ไพรส์กี่คนก็แนะนำให้ไปหาดูใน WWE Network นะครับรับรองว่าคุณจะได้รับบรรยากาศอย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะคืนนี้เดี๋ยวผมจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศึก Royal Rumble ในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะพูดคุยใน live stream ผ่าน Twitch ชื่อช่องก็คือ Paksa_setup th ที่คุณเห็นขวามือด้านล่างนะครับผมคุณสามารถเข้าไปนั่งพูดคุยนั่งฟังผมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Royal Rumble ในปีนี้ได้นะครับตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ